สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ครับโจแนวบังโจครับผม <laughs> เมื่อกี้บังเอตัดไปแล้วผมติมาตัดที่กันครับผมมาโดยสร้างมันตัดผมให้ครับเราที่เราตัดถือใจหลายครับ เรามีตัดมาอีก
เอาบ่นี่จะเข้าบ่นี่ลงจอดมาเอากันต่อคิว เอา
จะรอบจักเดือนมั้นี่
เออ
ไว้ผมยาวถาเพิ่นมานี่
ของเคียงเนี่ยครับนี่อาจารย์โจชาแนลครับนี่
บังบังบัง
เอาเป็นบังเนาะ
เออต้องระบุซื้อ
อืมต้องเป็นบังแล้ว
ไอเอฟซีให้ฉายามาแล้ว
เออ
บังว่าสั้น
เปิดเคียงเนี่ยต้องเป็นบังแล้วเอา
เออต้องเป็นบัง
บังโจสิเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้ว
จะถอดร่างเงาะแล้ว
เดี๋ยวก็เป็นตัวตนจริงแล้วครับผมนี่เออ ผมนี่ไม่ต้องยอมหรอกครับเพื่อนนี่งอกบ่เป็น
เอาเพน
อืม
เขาตายถิ่มซื่อ
เอาตายถิ่มซื่อเกิดมาผมบ่งอก อ่ะข้าวเดียวครับหัวหนึ่ง
เอาแบบทรงเดิมนะครับ
เปิดแค่ตรงนี้ อันนี้เอาไว้ไหม เอาหลังไว้เนาะ
อ่ะ เออ
ไว้รักไซแล้วกันนะ
รักใส่เลยเหรอ
เก้านาทีแล้วเอาสิบนาทีพอคลิปนี้
อ่า มันเป็นมันหลุดไง
โอเคโอเค
เปิดข้างก็ปล่อยรักไซนิดๆเพราะพี่มัดมันจะมันจะทบกันมาพร้อมกัน
อ่า อ๋อโอเคครับ
มันจะไล่กัน
บรรยากาศทางทางคิวๆเลยครับพี่น้อง บรรยากาศ จอดรถตัดข้างทางเลย ใครสนใจแบบเรียบง่ายบ่มีเวลานะครับเด้อบ่มีเวลาออกไปตัด ก็โทรศัพท์ตามที่ผมถ่ายเบิ่งเบอร์โทรได้ครับ
เปิดสปอร์ตบ่เปิดสปอร์ตเบาๆ
เปิดสปอร์ตเบาๆนิดนึง
แล้ว
บ่เปิดสปอร์ตฟังฟังสปอร์ตแล้วครับ
สวัสดีครับ นี่คือรถมาตัดผมเคลื่อนที่ตามบ้านตัดผมถึง
นี่
นี่
บ้านนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องสงสัยอย่ามัวแต่นั่งฟัง นี่คือช่างตัดผมระดับมืออาชีพมาแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
นี่คือช่างตัดผม
ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตัดผมไม่เป็น เพราะเราเป็นช่างตัดผมมาแล้วกว่าสิบปีไม่ต้องกังวล
อืมเห็นบอกคางนั่นก็ดูดีแล้วเนี่ย
เพราะเราไม่ได้มาหัดตัดผม เราเป็นช่างแล้วจริงๆ ใครที่ผมยาวและกำลังอยากตัดผม รีบออกมาตัดผมกันได้เลยตอนนี้เราเป็นช่างแล้วจริงๆใครที่ผมยาวและกำลังอยากตัดผม
โอเคพี่น้องไปว่าแป๊บเดียวสองฝั่งเกียงเลยทีนี้
รีบออกมาตัดผมกันได้เลยตอนนี้ จะตัดตรงไหน
กรอบรูปมันแปลกๆว่าเบิร์น
ได้ทุกทรงเสริมสวยกันไหมเสริมสวยกันนะครับช่างเสริมสวยมาแล้วครับ
โอ้รู้สึกร้อนๆกรอบรูปยังไงไม่รู้
จะตัดทรงบ๊อบทรงซอยสไลด์ทรงสั้น
ต้องไปพ่นสีดำนะ
เออ
เสยทรงวอลลุ่มทรงผมอีกได้ทุกทรง
เออ เดี๋ยวพ่นไปทำหลังคา
เสริมสวยกันไหม
โอ้สุดยอดพี่น้อง
รอแล้วรอแล้ว
เสริมสวยกันนะครับ
รอวะ
ช่างเสริมสวยมาแล้วครับจะตัดทรงบ๊อบทรงซอยสไลด์ทรงสั้นเสยทรงวอลลุ่ม
รอใส่วะ เป็นทางใดที่นี่ มาตรฐานนะครับทรงผม
นะครับ
ทรงผมอีกมากมายสั่งมาเลยตัด
อันนี้นะจะได้เมียอีกประมาณสองสามคนครับ
ปาดอีกเราบ่ตัดออกบ่นี่
ให้ได้หมดผู้ชายหกสิบ ผู้หญิงแปดสิบอยากจะตัดหน้าบ้าน
ตัดออกวันนี้อาจจะได้อีกสองสามคน
บ่แม่นหมายถึงคลิปแล้วตัดออกบ่
ก็เรียกเอาอยากจะตัดข้างทางก็กวักเรียกได้เลยนะคร
<laughs>
เมียมันจะใส่อีก
ับ ตัดด่วน ตัดไว ตัดได้ทุกที่เลยนะ ช่างตัดผมมืออาชีพ มาบริการให้ท่านถึงที่แล้วนะครับ ตอนนี้
โอ้ยคมกริบเลยทีนี้นะข้างหลังมีข้างโอ้ยรวบได้เลยเด้อทีนี้
อืม นี่
แมนแมน
เวลาเวลารวบมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่รวบเราก็เซตแบบนี้
นี่คือรถมาตัดผม
นะอยู่
อืม
เคลื่อนที่ตาม
ประมาณนี้
อือฮึ
บ้านตัดผมถึงบ้านนะครับตอนนี้ไม่ต้องสงสัยอย่ามัวแต่นั่งฟัง
โอเค
นี่คือช่างตัดผมระดับมืออาชีพ มาแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตัดผมไม่เป็น เพราะเราเป็นช่างตัดผมมาแล้วกว่า สิบ ปี ไม่ต้องกังวล เพราะเราไม่ได้มาหัดตัดผม เราเป็นช่างแล้วจริงๆ ใครที่ผมยาวและกำลังอยากตัดผม รีบออกมาตัดผมกันได้เลยตอนนี้
กำลังเก็บรายละเอียดครับก่อนลุกออก
จะตัดตรงไหน จะตัดทรงไหน จะตัดแนวไหน เราตัดได้ทุกทรง ตัดผมนะครับ จะตัดทรงวินเทจ ทรงเปิดข้างรากไทรหรือรองทรงสูง รองทรงต่ำ จะทรงนักเรียน จะทรงนักร้อง ทรงเกย์ทรงทอม เราตัดให้ได้หมด ผมหญิงเราก็ตัดได้ทุกทรง เสริมสวยกันไหม เสริมสวยกันนะครับ ช่างเสริมสวยมาแล้วครับ จะตัดทรงบ๊อบ ทรงซอยสไลด์ ทรงสั้นเสย ทรงวอลลุ่ม ทรงผมอีกมากมาย สั่งมาเลย ตัดให้ได้หมด ผู้ชาย หกสิบ ผู้หญิงแปดสิบ
เรียบร้อย
อยากจะตัดหน้าบ้านก็เรียกเอา
เอาเลย
อยากจะตัดข้างทางก็กวัก
วอเอะเอะเลยทีนี้ ขอบมากครับผม บังเอครับบังเอคุณกระบีสายลวดเสริมรอครับข้างทางอีกแล้วพี่น้องเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับ นี่ครับสนใจ สามารถเรียกใช้บริการได้เลยครับอยู่เขตอ้อมแอมแถวอำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ยครับผม
นางร้องได้
เออนั่งร่องกับไปว่าซั่น เบอร์โทรก็อยู่นี่แหละพี่น้องเพิ่นน่ะสร้างมืออาชีพเลยครับตัดย้อมพร้อมเลย ทุกคนตอนนี้กำลังตัดให้บังเออยู่เป็นยังคือซื้อบังหูบ่ เปิดเขียงเนื้อครับ <laughs> บังเอ ก็เลยเอิ้นบัง อ่าเดี๋ยวสิมีทั้งตัดทั้งย้อมนะครับ ตัดย้อมนี่ราคาเท่าไหร่ครับรวม
ครับผม
อ่า
ร้อยยี่สิบบาท
ทั้งหมดร้อยยี่สิบบาทครับค่าตัดหกสิบบาทนี่จากผมขาวๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ซื่อๆเลยบ่ได้งอกเลยครับ
พยอมพยอมยอมติดดำ
<laughs> เออ เออ เป็นร้อยยี่สิบทุกคนถูกมากเลยย้อมผมพร้อมเนาะแต่ถ้าตัดธรรมดาแค่หกสิบบาท เป็นคล้ายๆแบบว่าช่วยเหลือสังคมไปในตัวนะครับ แลนตัดผมน้ำหมู่บ้าน
หนวดแปรงฟัน หนวดแปรงฟัน
ครับ
เลี้ยงไปฟัน
เดี๋ยวรอเบิ่งบางเอตัดผมนะครับเด้อ เรามันรอทำเลยแต่ซ้ำนี้ผู้สาวก็ติดกันเป็นพวนอยู่อันนี้ตัดออกว่าเพิ่น <laughs> เงียบเด้อ
ออกโซเชียล
<laughs>
ออนไลน์
เดี๋ยวดูทรงผมครับผม นี่ทุกคนเท่ไม่เท่ดูดิช่างเขาจืดจ้าดจืดจ้าดเสร็จเลยเป็นทรงเลย แป๊บเดียวเองเอาเบอร์ไปไหมลูกพี่ถ้าไปสิตัดให้เพิ่นตัดให้
ตัดเอง
เออ
เอง
อ๋อตัดเองเลยป่ะ
เพิ่น
เนี่ย
โหดโพด
ตัดเองกายมาสามปีกายจนจนว่าจนบ่มีลาดยางจนมันลาดยางแล้วเพิ่นบ่
อืม
เออ
เคยตัดจักเทื่อ
ว่ะ
หลัดจังไหนเรากลัวสิน้ำกลนเราก็ขี่ไก่
เออ
เรียนตัดผมห้องน้ำกับพ่ท่าน
เรียนเป็นร้อยเลย
มื้อนั้นอยู่เทิงบ้านสอมบ้านอยู่นั่นโอ
โอ้อันนี้ก็
้
มองกาโน่ครับผม
ได้ยินอยู่บ่จอดต่อหน้าบ่เอิ้นเนาะ
สวัสดีครับผม
ฉบับฉบับบังไฟครับ
ครับ
มีนี่บ่ได้ไปบังไฟบ่มันน่ะ
ขี่รถผ่านหน้าบ้านห้องเอิ้น
บ่ได้ไปหรอกครับเพราะว่าลักษณะฝนตกคักโพด
โอ
ต่อหน้าบ่เอิ้นเอิ้นรับหลังจอด
้เมฆหลายแม่นบ่
นี่ท่านในเที่ยงอยู่เริ่มมืดมาแล้ว
อันตราย
เออ
ว้าแป๊บเดียวรอเลยวะ สุดยอดเลยนะมีกระจกให้เบิ่งพร้อมเลย
เอาเฮ็ดให้ไรผมพร้อมบ่ลง
เออนี่ละ <laughs> เออให้ไรนิดนึง
ไอ้ยา มาตรฐานนะเนี่ย
ตอนนี้
ครับผมหลังจากบางเอครับยอมผมเสร็จ เบ้ยว่าหนุ่มเกาหลีทีนี่
เออ
เงือดไหลวะ
มันจะได้อีกสองสามคนกว่าผมจะยาว
โอ้ <laughs> ตัดออกไปนี่ แน
ไปมา
่
สวัสดีครับนี่
เหี้ย รอดใส่แล้วทีนี้
รถมาตัดผมเคลื่อนที่ตามบ้านตัดผมถึงบ้านนะครับตอนนี้ไม่ต้องสงสัยอย่ามัวแต่นั่งฟังนี่คือช่างตัดผมระดับมืออาชีพมาแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไม่ต้องกลัวว่าเราจะตัดผมไม่เป็นเพราะเราเป็นช่างตัดผมมาแล้วกว่าสิบปี
สุดยอดครับ ฟันเลยทีนี้ มาตรฐานนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูรีวิวด้านในรถตัดผมนะครับมีอย่างแหน่บุ
ไม่ต้องกังวลเพราะเราไม่ได้มาหัดตัดผมเราเป็นช่างแล้วจริงๆใครที่ผมยาวและกำลังอยากตัดผมรีบออกมาตัดผมกันได้เลยตอนนี้จะตัดตรงไหนจะตัดทรงไหนจะตัดแนวไหนเราตัดได้ทุกทรงตัดผมนะครับจะ
คุณอ่ะ อุปกรณ์เครื่องใส่เพิ่น เพียบเลยครับ แต่ว่าเพิ่นว่ารถบ่หนักหรอกเป็นแค่ ป้ายซื่อๆเป็นอิหยังก็เขาเอิ้น ที่เขามาติด ไอ้เบาๆอะครับ
แต่ไม่ขวดแล้วเท่าไหร่นะ
ตัดทรงวินเทจทรงเปิดภาพรากไทรหรือรองทรงสูงรองทรงต่ำ
ที่ยอก
แต่ว่าสะดุดตาอย่างเดียวครับนี่
รับรอง
กรอบรูปนี่ครับ <laughs> เบิ่งเยอะ เดี๋ยวจะแคปรูปนี้ไว้เบิ่ง
เราก็ตัดได้ทุกทรง
โอ้กรอบรูปดีเลยวะ
ผมมา
กรอบรูป
กรอบกระจกกรอบกระจก
เออเออกรอบกระจก
กรอบกระจก
มานะ
โคตรโดดเด่น
กรอบกระจก
ครับ
เลย
ทรงซอฟทรงซอยสไลด์ทรงสั้นเสยทรงวอลลุ่มทรงผม
นะพี่น้องข้าวเดียวบ่
มากมายสั่งมาเลยตัด
Before after
เรียบร้อย แล้ว
before after เลย
ผู้ชายหกสิบผู้หญิงแปดสิบอยากจะตัดหน้าบ้านก็เรียก
เปลี่ยนสีทันทีเลยครับผม อืม เสร็จแบบเออ
โอเคฮาร์เบอร์
เราอยากจะตัดข้างทาง
เออ
ยังเกาะชื่อยังเกาะ
ได้เลยนะครับ
สยิวมายังเกาะ
ทางไวตัดได้
อาจารย์โจก็เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
อาชีพมาบริการให้ท่าน
ข้าวเดียวครับเปลี่ยนสีทันทีกลายเป็นหนุ่มขึ้นบักหลายนะครับ
เสียว่าบาร์เบอร์เสียว่าบาร์เบอร์
เออเสียวับบาร์เบอร์
เสียววับบาเบอร์โอ้ชื่อไหม
เสียว เหตุผลก็คือเดี๋ยวรถแล่นสวนไปสวนมาเลย เอายางสวนกันอยู่ตากล้องกันเลย
มุมมองครับมุมมอง เออลดอายุลงให้เป็นอีก
สวัสดีครับ นี่คือรถมาตัดผมเคลื่อนที่
ห้าหกปีเลยว่ะ
เอาว่าจะตัดแล้วเสริมแล้วก็รอลงเด้อ
ตามบ้านตัดผม บ้านนะครับตอนนี้
รอขึ้นตัวนี้รอขึ้น
อายุไหนตอนนี้เพื่อน
ไม่ต้องสงสัยอย่ามัว
ฮะ
อายุเท่าไหร่
แต่นั่งฟังนี่คือช่าง
ยี่สิบแปด
ว่าแล้วก็สิประมาณนี้อีหลีแหละ
ตัดผมระดับมืออาชีพมา
สมอง
<laughs>
แล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไม่ต้องกลัวว่าเราจะตัดผมไม่เป็นเพราะเราเป็นช่างตัดผมมาแล้วกว่าสิบปีไม่ต้องกังวลเพราะเราไม่ได้มาหัดตัดผม
นี่เซ็ตผมไว้ด้วยครับ คือสิบ่สาผมอาบน้ำอยู่สามมื้อครับมันสิได้ลองสิสามมื้อ
เราเป็นช่างแล้วจริงๆใครที่ผม
แมน
เปลี่ยนชื่อไหมที่กัน
ยาวและกำลังอยากตัดผมรีบออกมาตัดผมกันได้เลยตอน
อาบังก็สิบ่เปลี่ยนเป็นเหม็นจุนปุย
โอ้รถผ่านทางไปอีกแล้วพวด
นี้จะตัดตรงไหนจะตัดทรงไหนจะตัดแนวไหน เราตัดได้ทุกทรงตัดผมนะครับ
บางเอครับบางเอรอแล้ว
จะตัดทรงวินเทจทรงเปิดข้างรากไทรหรือรองทรงสูง
อ่ะพี่น้องเบิ้งเลยครับผมไปสนใจอย่าลืมนะครับเด้อเบอร์โทรตรงนี้
รองทรงต่ำจะทรงนักเรียนจะทรงนักร้องทรงเกย์ทรงทอม
อ่านี่ครับเดี๋ยวบริการบริการใส่
เบอร์โทร
เราตัดให้ได้หมด
ใส่บริการไปเลยครับผม
แต่ว่ามื้อแรกตัดผมแล้วสิบ่เข้าบ้านนะครับ
ผมหญิงเราก็ตัดได้ทุกทรง เสริมสวยกันไหมเสริมสวยกันนะครับ
ไปต่อมาบัง
ช่างเสริมสวยมาแล้วครับ จะตัดทรงบ๊อบทรงซอย
อ่ะ โอเคครับผม
โอ้
สไลด์ทรงสั้นเสยทรงวอลลุ่มทรงผม
มีหอดรถไฟฟ้าผ่านครับ ตุกๆก็มีเลยทีนี้ไปเพื่อนนะ
มากมายตัดมาเลย ตัดให้ได้หมดผู้ชายหกสิบผู้หญิงแปดสิบอยากจะตัดหน้าบ้านก็เรียกเอา
เอ อ ไม่ว่าไร
อยากจะตัดข้างทางก็กวักเรียกได้เลยนะครับ
เอาไว้พ่อนี่
ตัดด่วน ตัดไวตัดได้ทุกที่เลยนะ
เอ๊ะ
ช่างตัดผมมืออาชีพ มาบริการให้ท่านถึงที่แล้วนะครับทรงนักเรียนจะทรงนักร้อง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับมื้อนี้ก็มาตัดผมข้างทางแบบเสียวๆเลยรถมาอีกแล้วพี่น้อง
ทรงเกย์ทรงทอมเราตัดให้ได้หมดผมหญิงเราก็ตัดได้ทุกทรง
อันตรายอีหลี จังไดกัน
เสริมสวยกันไหมเสริมสวยกันนะครับช่างเสริมสวยมาแล้วครับจะตัดทรงบ๊อบทรงซอยสไลด์ทรงสั้น
เออว่าจอดตัดข้างทางนี่ ท่านไปเบิ่งเพิ่นแหน่เพิ่นโหนำกันเลย เออ โปรโมทรถให้พอดีเลย
อืม
กินครับโปรโมทพร้อมเด้อ
เสยทรงวอลลุ่ม ทรงผมอีกมากมายตัดมาเลยตัด
ครับบ่ได้ตีนบ่ได้กินอีกแล้วตีน
อ่าบ่ได้กินจีนในช่วงนี้ไปกินซอยจุเด้อ
ให้ได้หมดผู้ชายหกสิบผู้หญิงแปดสิบอยากจะตัดหน้าบ้าน
เป็นบางแล้ว
ซอยจุซอยจุ
ก็เรียกเอา อยากจะตัดข้างทางก็กวักเรียกได้เลยนะคร
ไม่จีนเป็นซอยจุแทน
ับตัดด่วนนะช่างตัดผมมืออาชีพมาบริการให้ท่านถึงที่แล้วนะครับตอนนี้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมวนมวนซื่อๆเริ่มการชั่วโมงดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ ได้เงินเพิ่นก่อน